เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยนะครับ รถบังคับวิทยุ นะครับสเกลหนึ่งต่อสามสิบสองนะครับ นี่เลย นะครับ นี่เลย ขึ้น สองจุดสี่ กิกนะครับผม นี่มีสองสีนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนแป๊บนึงนะ นี่มันมีวิธีบอกกันเลยเห็นไหม ต้องกล่องใส่ถ่านสองก้อนที่รีโมทนะครับ นี่นี่เลย มีบอกด้วยว่ามีสองแบบสองคันนะครับ ไหนต้องขออภัยนะครับ แสงอาทิตย์มันนั้น นี่ใส่ถ่านแค่ก้อนเดียว นี่คันนี้ใส่ถ่านแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ ให้มาแล้วด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้เรามาจุบกันเหมือนกัน รีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรถก็จะเป็นแบบนี้ แต่ผมเปลี่ยน body กับยางมันนะ body กับยางมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ จะให้ดู นี่ โอ้ย หายชิ้นส่วนดูชิบหาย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  วางก่อนวาง แป๊บหนึ่งนี่ ผมเปลี่ยน body กับยางมันนะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ผมเปลี่ยนทั้ง body ทั้งยางมาแล้ว นี่ ใส่ถ่านไว้แล้วนะ น้ำหนักเบานะครับ เหมือนรถของคามิยาเลยนะครับเหมือนรถมินิ four wheel แต่ความจริงแล้วมันคือ รถบังคับนะครับ body คามิยาเปลี่ยนได้ ถ้าคุณมี body ทามิยาหรือว่าอะไรก็สามารถเปลี่ยนกับรถบังคับแบบนี้ได้นะครับ นี่ ใช้เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนคามิยา four wheel เลยนะครับ แต่นี่แค่ two wheel นะอันนี้มันคือ two wheel นะครับ สองล้อเท่านั้น มาแล้วเดี๋ยวมาดูนี่ ดูนี่บ้าง นี่ โอ้โห หลุดอีกแล้ว หล่นบ่อยจังวะ หล่นบ่อยบ่อย เอาน็อตกัน นี่ แล้วก็ยังมีนี่เลยนะครับ ของแต่งนี่ ไงเพียบเลยโอ้โหไหลมาเยอะเลยนะครับเนี่ยนี่คือ body ของมันเองนะครับ นี่คือ body ของมันเอง อันนั้นนะผมเปลี่ยน body กับยาง นี่คือยางเก่ามัน ยางเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ ยางใหญ่นะครับ ยางเก่าเป็นยางใหญ่ นี่คือรีโมทนะครับ รีโมท นี่ อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเลยใช่ปะ เยอะมากเลย นี่ ที่ผมไม่เอียงมากว่ามันมีน็อตมีนู่นมีนี่นะเดี๋ยวมันจะหล่นออกมานะ นี่เลย นี่คือรีโมทมัน นะครับ รีโมทของมัน ใส่ถ่านแค่ ใส่ถ่าน สอง เอ แค่สองก้อนนะครับถ่าน สอง เอ สองก้อนนะอ่า มานี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มันจะมี ที่ชาร์จถ่านมาให้ด้วย ผมนะโอ้โหอุปกรณ์ของมันเยอะมากเลยครับ ที่ชาร์จถ่านมาให้ด้วยนะครับ วางไว้ แต่ผมใส่ถ่านใส่อะไรไว้ก่อนแล้วแหละเพราะเดี๋ยวมันจะหลุดหายอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่อยากให้มันหลุดหายอะไรก็เลย ใส่ไว้ก่อนเลยเนาะมา เก็บเข้ากล่องตลอดนะทุกครั้งที่เล่นเสร็จนะ หายมาเดี๋ยวนั่นเลยนะนี่ มาดิแย่เลยเพราะว่ามัน หาอะไรอื่นมาเปลี่ยนไม่ได้เด้อ ใช่แต่อะไรของมันเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูส่วนของตัวรถกันบ้างตรงนี้ใช่ไหมผมจะเปิดตรงนี้ให้ดูมันเปิดได้ นี่บ้างนี่ เห็นไหมเปิดออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือมอเตอร์มันนี่คือแผงวงจรมัน นะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูแล้วกันพอเปิดสวิตช์ปั๊บ จะมีไฟสีแดงๆติดด้วยนะครับผมแม่ นะครับ ทีนี้ เอากลับที่เดิมนะครับ เวลาเข้าออกนี่จะเหมือนคามิยาเลยนะครับ มินิ four wheel เลยนะครับนี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ไขตรงนี้นี่ เหมือนทามิยามินิ four wheel เลยครับ มีของแต่งนู่นนี่นั่นมาเยอะนะครับผมนะแต่ว่านี่คันอื่นนะอันนี้มันดูสวยกว่านะครับ ผมว่าสวยกว่าแล้วใช้ยางใหม่มันด้วยนะครับ นี่ผมว่ามันดูสวยขึ้นมากเลยนะครับเนี่ยมันดูเป็นรถ รถมากขึ้นนะครับ เป็นรถแข่งเลย อ่ะ เปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วทีนี้เปิดสวิตช์รีโมทสวิตช์รีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับอ่า บังคับได้เลย ยอดมากเลยครับ เห็นไหมครับ ไปได้นะไปได้ไปได้เล่นได้เล่นได้ แต่ว่าก้อนหินมันค่อนข้างจะเยอะนะครับตรงนี้มีเศษก้อนหินนู่นนี่นั่นอยู่ นะครับไปเล่นได้ครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะไปได้เห็นไหม เล่ดีมากติดก้อนหินนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มาติดก้อนหินนะไอ้ที่มันติดนะคือติดก้อนหินนะครับ เห็นไหมฮะมาติดก้อนหินที่ไรมันจะเลี้ยวทุกทีเลยครับ เนี่ยเล่นได้นะครับรถบังคับนะเนี่ยอันเนี้ย ความจริงอ่ะมันก็ไม่ควรเล่นอยู่แถวนี้มากนะหรอกครับเพราะก้อนหินมันเยอะ พื้นมันไม่ได้แบบ เรียบมากนะครับ แต่ว่ามันสามารถเล่นบนพื้นที่อย่างนี้ได้นี่ก็รีวิวได้แล้วเล่นได้แล้วนะ แต่มันติดก้อนหินเห็นไหมมันติดร่องก้อนหินอะไรพวกนี้นี่ โอ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ ไปได้ไกลถึงนู่นเลยนะ เห็นไหมมันมักจะติดร่องติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปได้แค่ ประมาณนี้ครับมันเออเอออย่าเพิ่งออกดิ ติดละ เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหานิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับมัน ติดลงติดร่องติดหลุมอะไรเงี้ยครับแต่มันรีวิวเล่นตรงนี้ได้ครับผมนะ แต่จะได้ไม่นั้นมากก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ พื้นที่แค่นี้คุณก็เล่นได้แล้วนะครับเป็นรถบังคับด้วย เห็นไหมฮะอย่างเท่เลย นี่ดิฟดิฟดิฟเป็นไง ติดหินมันเลยดิฟได้เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมมันติดหินนะมันมักจะเลี้ยวไปหลอดเลย พื้นมันไม่ได้เรียบแบบเรียบแบบดีๆจริงๆไงอ่ามันก็จะวิ่งแบบนี้แหละครับ อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็เล่นได้ดีอยู่นะ มันดูเท่มากเลยครับผมว่าเปลี่ยน body แล้วมันเท่กว่า body เดิมอีกอะ ปึ๊บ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  นี่เป็นไง เจ๋งเปล่าเจ๋งเปล่านี่ ทามิย่าบังคับ อย่างเท่นะครับนี่ ความเร็วก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับแต่ว่ามันติดหินติดอะไรมันเลยไปคูดมัน อันนั้นนิดนึงนะครับแต่ก็เล่นได้นะมันเล่นได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับเล่นให้ดูว่าจะประมาณนี้ละกัน คลิปนี้อาจจะไม่นานมากนะหรอกเพราะว่าผม เออใส่ถ่านไว้ก่อนแหละใส่ถ่าน สามจุดเจ็ด นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม ที่ตัวรถหนึ่งก้อนนะครับหนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับใส่ถ่านอื่นก็ได้นะใส่ถ่านอื่นก็ได้นะครับเพราะมันเป็นสันถ่านชาร์จแบบที่มันถอดออกมาได้ครับถ่านธรรมดานี่แหละ นะครับแต่นี่ สามจุดเจ็ด นั่นเองนะครับอืมห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ก็ใส่ถ่านอื่นก็ได้นะครับใส่อะไรก็ได้ใส่ถ่านไหนก็ได้นะครับ ผมว่ามันก็ดูเท่ดีนะนี่นะ เออ มีไฟนะมีไฟ อยู่นะ แล้วเปิดสวิตช์มันจะมีไฟขึ้นตลอดเห็นไหมฮะ มันจะมีไฟขึ้นตลอดเลยนะครับ กดไม่กดก็มีไฟขึ้น ผมจะให้ดู มันขับเคลื่อนแค่สองล้อนะมันไม่ใช่โฟร์วิวนะครับ เห็นไหม แค่สองล้อนี่ กดตัวนี้ ไปข้างหลังกดอย่างนี้ไปข้างหลัง กดอย่างนี้ไปข้างหน้านะครับผม อ่า ความเร็วก็จะประมาณนี้แหละนะครับมันไม่ได้เร็วมากนะ นี่พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ ข้างล่างมันไปขูดนิดนึงแหละ แต่ว่ามันก็มันทนทานมันไม่ต้องกลัวมันจะหลุดนะครับ มันไปขูดกับก้อนหินเฉยๆหรอกนะครับ นี่ ขูดกับก้อนหินนี่แหละ มันไม่เป็นไรหรอกครับ โอเคนะผมว่าประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับอันนี้ก็ ห้าร้อยเจ็ดบาทนั่นเดี๋ยวผมได้คันนี้มาเนี่ยนะห้าร้อยเจ็ดบาทนั่นนี่ four wheel four wheel นี่ผมเป็น two wheel ได้แค่สองล้อแค่ละ four wheel ไม่ได้หรอก นะครับ ปิดเปิดซิตรงนี้ นี่ดูนะครับ พอเปิดปั๊บไฟจะติด เปิดไฟติดปิดไฟดับนะครับ สัญญาณนะสัญญาณถ้าไฟมันไม่ขึ้นแสดงว่าแบตหมดไม่ก็เสียนะครับ โอเคนะครับ ปรับจูนสูตรล้อได้ด้วยนะ นี่ ทามิย่าปรับจูนสูตรล้อได้คิดดูแล้วกันโอ้โห รถบังคับแบบนี้นะครับคันเล็กมากนะครับหนึ่งต่อสามสองนะครับเล็กกว่าสมควรนะครับเนี่ย เจ๋งมากครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมีอะไรอีกอยากอะไรอีกก็พิมพ์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ไปดูคลิปอื่นของผมด้วยนะครับถ้าจะหาช่องผมคิดว่าพี่ไมเคิลเกมนะครับ อันนี้นะครับผมนะก็รีวิวประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่วันนี้ก็ bye bye ครับ เย้